คุณรู้หรือไม่ว่าคาร์โบไฮเดรตที่ได้จากน้ำตาลหรือแป้ง สามารถทำลาย blood glucose level หรือระดับน้ำตาลในเลือดของเราได้ ในปัจจุบันมีอาหารมากมายหลายชนิดที่ส่งผลลบต่อระดับน้ำตาลในเลือด ส่วนจะส่งผลลบมากหรือน้อยนั้น ขึ้นอยู่กับ glycemic index หรือค่าดัชนีน้ำตาลในอาหาร
นี่คือกราฟแสดงระดับน้ำตาลในเลือด จะเห็นได้ว่ายิ่งระดับน้ำตาลพุ่งสูงขึ้นเร็วเท่าไหร่ ระดับน้ำตาลในเลือดก็จะยิ่งตกเร็วขึ้นเท่านั้น ทำให้เรารู้สึกหิวบ่อยและหงุดหงิดได้ง่ายขึ้น เมื่อเราสร้างพฤติกรรมดังกล่าวซ้ำๆเป็นประจำ กราฟระดับน้ำตาลในเลือดก็จะยิ่งผันผวนขึ้นเรื่อยๆ จนเกิดเป็นความเสี่ยงของโรคอ้วนและโรคเบาหวานนั่นเอง
เมดิลีนจึงคิดค้นนวัตกรรม Multi-Leaf Complex ที่ให้ผลลัพธ์ด้านการควบคุมน้ำหนักและสุขภาพที่ดีไปพร้อมๆกัน
จากการผสมผสานสารสกัดเกรดพรีเมียมจากใบไม้ 3 ชนิด ใบมัลเบอรี่ที่มีสาร DNJ ช่วยลดความอยากอาหาร ใบชาเขียวที่มีสารคาเฟอีนออร์แกนิกช่วยเพิ่มการเผาผลาญไขมันในร่างกาย ใบชาม่วงที่มีสาร EGCG ช่วยต้านอนุมูลอิสระและดูดซึมไขมันเข้าสู่ร่างกาย
การทำงานของ Multi-Leaf Complex ในร่างกายของเรา คือการเข้าไปช่วยเพิ่มการเผาผลาญไขมันในร่างกาย ผ่านกระบวนการการเพิ่มการทำงานของเอนไซม์ CPT1 ซึ่งเป็นเอนไซม์ที่นำพากรดไขมันที่ได้จากการสลายไขมันในร่างกายเข้าสู่ตับ เพื่อนำไปเผาผลาญเป็นพลังงานต่อไป การทำงานของ Multi-Leaf Complex นอกจากจะช่วยลดการดูดซึมคาร์โบไฮเดรต น้ำตาล และไขมันเข้าสู่ร่างกายแล้ว Multi-Leaf Complex ยังมีส่วนช่วยในการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดของเราให้เป็นปกติอีกด้วย
เมื่อระดับน้ำตาลในเลือดอยู่ในเกณฑ์ปกติ ไม่เหวี่ยงขึ้นลงมาก จะส่งผลทำให้ร่างกายของเราไม่หิวบ่อย และทำให้รู้สึกอิ่มนานขึ้น การรับประทานเป็นประจำ รูปร่างของเราก็จะค่อยๆกลับมาเป็นปกติ และยังช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคต่างๆอีกด้วย
Calleaf24 by Medileen